สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot ที เอช อีกแล้วนะครับ คลิปนี้มายิงเป้าซ้อมนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับ ก็มาลุ้นกันนะฮะว่าวันนี้จะทำได้กี่ลูกนะ จะเข้าเป้าทั้งหมด ห้า ลูกเลยไหม เป็นการฝึกซ้อมนะฮะ เป็นการฝึกซ้อมนะครับ ก็ทำคลิปเพื่อเป็นการฝึกฝนตัวเองนะครับ แล้วก็ได้ถ่ายคลิปให้คนที่ติดตาม channel ผมได้ชมมันด้วยนะครับ เอาผิดฝั่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะส่งของนะครับผมให้ลูกค้านะครับ มีลูกค้าสั่งสินค้านะครับ เป็น เอ่อ ลูกเหล็ก หนึ่งกิโลนะครับ อ่ะ ใช้นี้ไปก่อนแล้วกัน จำนวน ห้า ลูกนะครับผม ยางเส้นเดิมนะฮะ ใครสนใจยางที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับ นี่นะ จุดเดิมนะ ลูกแรกขอเป็นลูกอุ่นเครื่องนะครับผมโดนนะครับ ห้าลูกนะครับผม โดนนะครับ โดนนะครับ ยิงไปสองลูกแล้วนะครับ ลูกแรกสุดไม่นับนะครับ เป็นลูกอุ่นเครื่องนะครับ เป็นลูกดูทิศทางของลูกนะไม่โดนนะฮะ ออก เอ่อ ซ้ายมือ โดนนะครับ ลูกสุดท้ายนะฮะ โดนนะครับ ก็ห้าลูก นะครับ อันนี้ขวดแก้วแล้วน่าจะขวดแก้ว <laughs> ไม่ยิงนะเดี๋ยวมันไปบาดเท้าเขานะครับ นี่ ที่จริงผมจะเอาเป้าใหม่มาแขวนแต่ก็ ยิงเป้านี้มันขาดขาดไปก่อนแล้วกัน โอเค นะครับ หกลูกนะครับ ลูกแรกสุดผมไม่นับนะครับ ที่ยิงไปเพราะว่า เป็นการ ยิงอุ่นเครื่องเราจะได้ดูทิศทางของลูกเราจะได้ปรับแก้ได้นะครับ คือถ้าเป็นเป้ากระดาษเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยิงเป็นเป้ากระดาษแล้วกันเนาะเพิ่มเข้ามานะครับเป็นการแบบ สอนวิธีการปรับแก้นะครับปรับแก้ ทรงของลูกนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำคลิปเนาะทำคลิปออกมาให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ทำได้สี่ลูกนะครับ ยิงไปทั้งหมด ห้าลูกนะฮะอ่าลูกแรกผมไม่นับนะฮะลูกแรกคือไม่นับนะครับ จะนับลูกที่สองนะครับเป็นลูกที่หนึ่งนะครับเข้าใจไหมคือผมยิงไปทั้งหมดหกลูกถูกไหมลูกแรกเนี่ยเป็นลูกอุ่นเครื่องดูทิศทางของลูกเราไม่นับ จะนับลูกที่สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างนี้นะครับ ก็สองลูกแรกยิงโดน อ่าลูกที่สามพลาด มันจะมาโดนแถวๆนี้ผมเห็นแวบเดียวนะผมไม่ได้เห็นแบบ ลูกมันมาแบบนั่นหรอกเห็นแค่แป๊บเดียวนะครับมันก็เข้าเป้าบุบุเลยนะครับลูกที่สามพลาด ลูกที่สี่โดนลูกที่ห้าโดนนะครับก็ โอเคประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ก็เกือบแล้วแหละเกือบแล้วนะครับเกือบแล้วนะครับ เกือบโดนแล้วเกือบโดนทุกลูกแล้วเหลือลูกเดียวนะครับ ก็ระยะต่อไปถ้ายิงโดนเนาะก็จะเพิ่มเป็นยี่สิบห้าเมตรนะครับผม ยี่สิบห้าเมตรนะ ก็ต้องฝากไว้ด้วยใครที่สนใจยางหนังสติ๊กนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับมีจำหน่ายยางเส้นนี้นะครับเป็นยางสเปคพิเศษใช้ยิงในท่าทับแก้มนะครับ เดี๋ยวไปตรงนู้นให้ชมเดี๋ยว เอาเป้าหลบนิดนึง เผื่อรถเข้ามา เดี๋ยวให้ดูนะครับ ยางที่ผมใช้เนี่ยเป็นยางสเปคพิเศษนะใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะครับผมยางเส้นเนี้ย นะครับ ไม่ใช่ยางยาวนะไม่ใช่ยางสเปคมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวจะดูดูอ่า ดูเงาผมแล้วกัน ยางมันยืดได้แค่นี้ สุด สุดอ่าสุดแขนผมพอดีนะครับ มันจะยืดหยุ่นได้อีกนิดนึงสำหรับคนที่แขนยาวนะครับแขนยาวกว่าผมนะ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ในคลิป ในในเงานะ เนี่ยฮะ ถ้ายิงหลังหูจะอยู่ตรงนี้ ถ้า butterfly จะเป็นแบบนี้ เข้าใจไหมฮะ เอาใหม่ถ้าทาบแก้มเนี่ย เราจะจีบลูกเนี่ยมือที่ขยับอยู่เนี่ยนะจีบลูกมาทาบแก้มเราอันนี้คือท่าทาบแก้ม นะครับถ้ายิงหลังหูจะอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ อยู่หลังหูเรา ท่า butterfly จะอย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้อันนี้คือ ท่า ทาบแก้มนะครับถ้าใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เพจ Slingshot ที เอช แล้วก็ มีจำหน่าย ยางสเปคมาตรฐานนะครับ นี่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  นี่เลยถุงนี้ทั้งถุงนะครับเป็นยางสเปคพิเศษใช้ยิงในท่าทับแก้ม ยางแบบเดียวที่ผมใช้นี่แหละนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือยางมาตรฐานนะครับยางสเปคมาตรฐานความหนา ศูนย์จุดเจ็ด นะครับตัวนี้ อันนี้ก็ยางสเปคมาตรฐานอันนี้น่าจะ นี่มีเขียนอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อันนี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ มียางจำหน่ายนะครับมีลูกเหล็กจำหน่ายด้วยนะครับลูกเหล็กวันนี้เดี๋ยวจะส่งหนึ่งกิโลนะครับต้องขอขอบคุณด้วยลูกค้านะครับ อันนี้ถุงละครึ่งกิโลนะ นี่นะฮะถุงละครึ่งกิโลแล้วก็อันนี้ถุงละหนึ่งกิโลเดี๋ยววันนี้จะส่งหนึ่งกิโลนะครับผมใครที่สนใจนะครับผม ลูกเหล็กหรือว่ายางหนังสติ๊กก็ติดต่อสอบถามมาได้นะฮะที่เพจ Slingshot ที เอช นะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะยิง อ่ายิงต่อนะครับ เป็นการจับหนังสติ๊กแบบสี่สิบห้าองศานะครับ ก็รอติดตามชมแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะยิง เอ่อ สิบเมตรเนาะสิบเมตรนะครับผมเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้คือยังยิงไม่เข้าเป้าทุกลูกเนาะโอเคครับผมขอบคุณมากครับคลิปนี้นะครับ